อ้าว เกียร์ว่างครับ เกียร์ว่างครับ เอาคนช่วยเด้อ
เดี๋ยว หมุน เดี๋ยวปล่อย ปล่อย ปล่อยพวงเลย
ทหารกองกำลังผาเมืองได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักพลิกคว่ำที่บ้านลิเช ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายค่ะ หลังได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถเสียหลักพลิกคว่ำข้างทางบริเวณทางเข้าบ้านลิเช ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย กองร้อยทหารม้าที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมือง ได้เร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ โดยพบรถยนต์กระบะทะเบียน บใบไม้ บใบไม้ 2482 เชียงราย พลิกคว่ำข้างทาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 3 คน กำลังพลกองร้อยทหารม้าที่ 2 และเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ จึงได้เข้าช่วยเหลือนำผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากตัวรถ พร้อมปฐมพยาบาลเบื้องต้น และประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล และได้ร่วมกันช่วยกู้ซากรถกระบะที่พลิกคว่ำ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวค่ะ